ตาบอลลูนที่มีคำพูดอยู่ด้านในถ้าคุณคิดว่าความนอกใจเป็นเรื่องของหนุ่มสาว คุณอาจไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ ชายชราผิวขาวอมชมพูชายวัยเจ็ดสิบที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่ซ่อนบางอย่างไว้ในห้องใต้หลังคา ตุ๊กตา กล่องไม้ และเสียงหวีที่ไม่เคยหยุด เทียนเรื่องราวที่คุณจะไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ จนกว่าจะได้ยินทุกคำจนจบ หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมนี่ไม่ใช่แค่นิทานสยองขวัญ แต่มันคือเงาที่ซ่อนอยู่ในใจมนุษย์ ป้ายเตือนเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเมื่อคุณเริ่มฟังแล้วคุณจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้ได้อีกเลย บ้านไม้เก่าเงียบสงัดท่ามกลางสายลมยามค่ำที่เย็นยะเยือก เสียงแมวร้องเหงาดังแว่วจากหลังคา อากาศในห้องอับชื้นกลิ่นไม้ผุคละคลุ้งจนแสบจมูก ลุงบุญมีนั่งเหม่อมองออกนอกหน้าต่าง แสงไฟถนนกระพริบสลัวราวกับหายใจเฮือกสุดท้ายของชีวิต มือเหี่ยวย่นลูบกล่องไม้เล็กๆบนตักช้าๆ กล่องที่เขาไม่เคยให้ใครแตะต้อง ภรรยาเขาหลับไปแล้วในห้องข้างๆ เสียงกรนเบาๆคล้ายท่วงทำนองกล่อมวิญญาณ แต่หัวใจลุงบุญมีไม่อาจสงบ เขาลุกขึ้นเดินช้าๆไปยังห้องใต้หลังคา บันไดไม้ส่งเสียงลั่นเอียดทุกย่างก้าว ฝุ่นจับหนากลิ่นอับทำให้เขาไอเบาๆ เมื่อเปิดไฟหลอดเดียวในห้อง แสงสีเหลืองซีดเผยให้เห็นตุ๊กตาโบราณเรียงราย ทุกตัวสวมชุดไทยจิ๋วดวงตาแก้วจ้องมองราวมีชีวิต ลุงบุญมีนั่งลงหน้าตุ๊กตาตัวหนึ่ง ตัวที่แต่งหน้าอย่างประณีตปากแดงฉานผมยาวสลวย เขาเกื้อมือแตะแก้มตุ๊กตาเบาๆราวสัมผัสหญิงคนรัก คิดถึงไหม เขากระซิบเสียงแหบ เสียงหัวเราะแผ่วเบาลอยมากระทบโสตประสาท เขาชะงักดวงตาเบิกกว้าง ตุ๊กตากระพริบตาดวงตากลมโตเคลื่อนไหว ขากรรไกรมันขยับช้าๆเสียงแหบพร่าดังขึ้น อย่าลืมสัญญาของเรานะ บุญมี เหงื่อเย็นผุดบนหน้าผาก เขายิ้มกว้างแต่รอยยิ้มนั้นแฝงด้วยความหลอนลึก เขายื่นหน้าเข้าใกล้ตุ๊กตาราวจะจูบมัน มือไม้เหี่ยวย่นลูบเรือนผมของมันช้าๆ นิ้วของเขาสั่นแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความหลงไหล ไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธออีกแล้ว ทันใดนั้นเสียงประตูชั้นล่างเปิดอย่างแรง เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้รัวเร็ว เสียงภรรยาเขาตะโกนลั่นด้วยความโกรธ บุญมี แกอยู่ข้างบนทำอะไร ลุงบุญมีสะดุ้งมือหลุดจากตุ๊กตาทันที ตุ๊กตานั้นหันขวับกลับไปยังประตู และริมฝีปากของมันขยับพูดอีกครั้ง เธอมาแล้ว ฉันจะไม่ยกเธอให้ใคร ประตูห้องใต้หลังคาถูกกระชากเปิด ภรรยายืนอยู่ตรงนั้นดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกตะลึง ภาพสามีวัยเจ็ดสิบกอดจูบตุ๊กตาอย่างลุ่มหลง บ้าไปแล้วเหรอ เธอกรีดร้อง ลุงบุญมีหันกลับมาช้าๆ แววตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความลุ่มหลงความมืดและบางอย่างที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เสียงหัวเราะของตุ๊กตาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิมราวกับมาจากรอบห้อง ลุงบุญมีเอื้อมมือไปจับมือภรรยา แต่มือของเขาเย็นเฉียบราวกับศพที่ไร้ลมหายใจ ตุ๊กตากระโดดลงจากหิ้งเดินได้เองอย่างไม่เป็นธรรมชาติ มันชี้นิ้วมาที่ภรรยา เธอขัดขวางเรา ต้องออกไป ดวงตาภรรยาเบิกกว้างอย่างไม่อยากเชื่อสายตา เธอก้าวถอยหลังมือควานหาที่จับ แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรได้เสียงลมหายใจที่แผ่วเบา ดังมาจากทุกมุมของห้อง เสียงหายใจของตุ๊กตาตัวอื่นๆทั้งหมด ตุ๊กตาทุกตัวเริ่มขยับพร้อมกัน หัวหมุนช้าๆดวงตากลมโตจ้องเขม็ง เสียงขากรรไกรไม้ขบกันดังกรอบแกรบ บางตัวหัวเราะบางตัวพึมพำคำพูดที่จับใจความไม่ได้ ห้องใต้หลังคากลายเป็นสนามแห่งเสียงกระซิบอันเย็นเยียบ ลมหายใจเย็นๆเป่ารดต้นคอภรรยาของลุงบุญมี เธอกรีดร้องพยายามวิ่งหนี แต่ประตูห้องกลับปิดลงเองอย่างแรง ลูกบิดขยับเหมือนมีใครบิดจากอีกด้าน ลุงบุญมียืนนิ่งมองภรรยาด้วยสายตาแปลกประหลาด เขาเอียงคอช้าๆ เธอไม่เคยเข้าใจฉันเลย แต่พวกเขาเข้าใจ ภรรยาเขาสั่นสะท้าน พวกเขา ใคร เสียงตุ๊กตาทุกตัวตอบพร้อมกัน ครอบครัวใหม่ของเขา พื้นห้องเริ่มสั่นเบาๆ ภาพถ่ายเก่าๆตกจากผนัง ในภาพเหล่านั้นลุงบุญมียืนอยู่ กับตุ๊กตา ตุ๊กตาที่ไม่มีอยู่ในบ้านเมื่อสามสิบปีก่อน ตุ๊กตาที่หน้าเหมือน หญิงสาวคนหนึ่งในอดีต ภรรยาทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก เธอจำผู้หญิงคนนั้นได้ หญิงสาวที่หายตัวไปตอนวัยรุ่นเมื่อหลายสิบปีก่อน เพื่อนบ้านเคยพูดถึงข่าวลือ ว่าลุงบุญมีเคยหลงรักเด็กสาวคนนั้นจนคลั่ง และหลังจากที่เธอหายตัวไป เขาก็เริ่มสะสมตุ๊กตา แต่ไม่มีใครเคยคิด ว่าเธออาจไม่ได้หายไปไหนเลย ลุงบุญมียื่นมือออกไปหยิบหวีเล็กๆจากกล่องไม้ เขาเดินไปหาตุ๊กตาตัวเดิมอย่างอ่อนโยน แล้วเริ่มหวีผมให้มันด้วยความแผ่วเบา ขณะเดียวกันเสียงฝีเท้าเล็กๆเริ่มเดินเข้าหาภรรยาจากทุกทิศ ตุ๊กตาแต่ละตัวปีนขึ้นโต๊ะเก้าอี้และขยับเข้าใกล้เธอ มือไม้เล็กๆเหล่านั้นเกื้อมออกมาช้าๆ ภรรยาเขากรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน บ้านทั้งหลังกลืนเสียงไว้หมดสิ้น ภายนอกแสงไฟถนนดับลงทีละดวง ลมเงียบสนิทท้องฟ้ามืดมิด และในบ้านไม้หลังเก่า ลุงบุญมีนั่งหวีผมให้ตุ๊กตา ด้วยรอยยิ้มแปลกประหลาดบนใบหน้า ข้างๆเขา ไม่มีภรรยาอีกแล้ว มีเพียงตุ๊กตาตัวใหม่ ที่สวมชุดนอนของเธอ และดวงตาแก้ว ที่เปียกชื้นราวกับเพิ่งร้องไห้ ตุ๊กตาตัวนั้นถูกวางเรียงเคียงกับตัวอื่น ริมฝีปากยังอ้าเล็กน้อยราวจะกรีดร้อง ดวงตาแก้วสะท้อนแสงไฟสีส้มซีดในห้อง ลุงบุญมีจัดวางผมให้เรียบร้อย ลูบแก้มตุ๊กตาเบาๆด้วยปลายนิ้ว อย่าร้องไห้นะ เดี๋ยวก็ชิน เสียงหัวเราะเบาๆลอยวนรอบห้องอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงของตุ๊กตา แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่อยู่ลึกกว่านั้น บ้านไม้ทั้งหลังส่งเสียงลั่นครืดคราด เหมือนมันหายใจ เหมือนมันมีชีวิต ลุงบุญมีเดินกลับลงบันไดอย่างเงียบเชียบ ทิ้งห้องใต้หลังคาไว้เบื้องหลัง พร้อมตุ๊กตาทั้งหมดที่นั่งเรียงเงียบงัน ในมือเขาถือกล่องไม้ใบเดิม ภายในมีหวีเก่าสนิมเขรอะ และปอยผมเส้นยาวที่ไม่ควรอยู่ในนั้น เขาเดินไปยังห้องนอน ภรรยาไม่อยู่แล้วเตียงเย็นว่างเปล่า แต่เขาไม่รู้สึกเหงา เสียงกระซิบยังคงอยู่ในหัว เสียงที่ปลอบเขาโอบกอดเขา เสียงที่บอกว่า เขาไม่เคยอยู่คนเดียว เขานอนลงบนเตียง หลับตาอย่างสงบ พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป ในความมืดของห้อง เงาร่างเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมห้อง เงานั้นถือหวี และเริ่มเดินเข้าหาเขาช้าๆ แสงจันทร์สาดผ่านผ้าม่านบางเบา จับเงาร่างเล็กนั้นให้ชัดขึ้น ร่างของเด็กหญิง แต่ใบหน้าเรียบตึงดั่งหน้ากาก เธอเดินอย่างไร้เสียง เท้าเปล่าสัมผัสพื้นไม้โดยไม่เกิดแรงสะเทือน ในมือน้อยๆยังคงถือหวีสนิมเขรอะ เสียงฟืดฟาดของหวีเสียดเส้นผมดังขึ้น ช้าชัดราวจังหวะหัวใจที่เต้นแผ่ว ลุงบุญมียังคงหลับตา รอยยิ้มยังฉาบบนใบหน้า แต่เปลือกตาของเขากระตุก เหมือนกำลังฝัน หรือกำลังเห็น บางอย่างที่ไม่ควรเห็น เงาร่างนั้นยื่นมือมาแตะศีรษะเขา หวีเริ่มลากลงผ่านเส้นผมที่แห้งกรัง กลิ่นสนิมและกลิ่นเน่าของสิ่งมีชีวิตเริ่มคละคลุ้ง เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ตอนนี้ เจ้าก็เป็นของเราโดยสมบูรณ์ ทันใดนั้นลมหายใจของลุงบุญมีสะดุด ร่างกายกระตุกเล็กน้อย มือเหี่ยวย่นกำผ้าห่มแน่นขึ้น ดวงตาค่อยๆลืมขึ้น แต่มันไม่ใช่ดวงตาเดิมของเขาอีกต่อไป มันเป็นดวงตาของตุ๊กตาแก้ว ในบ้านไม้หลังนั้น ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ภายในห้องใต้หลังคา ตุ๊กตาตัวใหม่ นั่งอยู่ตรงมุมสุดของชั้นไม้ ใส่เสื้อเชิ้ตชายชรา และยิ้ม ด้วยใบหน้าที่คุ้นเคยอย่างประหลาด ริมฝีปากตุ๊กตาค่อยๆ ขยับ แม้ไม่มีเสียง แต่หากเงี่ยหูฟังให้ดี จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆแฝงอยู่ในอากาศ ไม่มีใครหนีจากเราได้ แสงจันทร์ส่องต้องใบหน้าของตุ๊กตา เผยให้เห็นริ้วรอยเล็กๆ ที่ไม่ควรมีอยู่บนสิ่งไร้ชีวิต รอยย่นเหล่านั้น เหมือนของชายชราที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ ชั้นไม้ด้านหลังเริ่มขยับเล็กน้อย เสียงเอียดอาดดังขึ้น เหมือนมีใครบางคนปีนขึ้นมาเพิ่ม และเมื่อมองดีๆ ตุ๊กตาทั้งหมด ขยับเข้าใกล้ตุ๊กตาตัวใหม่ ราวกับต้อนรับสมาชิกคนสุดท้าย เงามืดในห้องใต้หลังคาเริ่มหนาทึบ กลืนแสงจันทร์จนมิด ในความมืดนั้นมีเสียงกระซิบดังขึ้นอีก ครั้งนี้ หลายเสียง เด็กหญิงชาย ล้วนแผ่วเบาแต่แนบแน่น ยินดีต้อนรับกลับบ้าน บุญมี ตุ๊กตาทั้งหมด หันมองพร้อมกัน และในเสี้ยววินาที ดวงตาแก้วทุกคู่ กระพริบ พร้อมกันทั้งหมด พื้นไม้สั่นสะเทือนเบาๆใต้ตุ๊กตา เหมือนหัวใจของบ้านเริ่มเต้นอีกครั้ง เสียงกระซิบแปรเปลี่ยนเป็นบทสวดแผ่วเบา ภาษาแปลกประหลาดที่ไม่มีมนุษย์ใดเข้าใจ ตุ๊กตาตัวใหม่ลุงบุญมี กระพริบตาช้าๆ มุมปากยกขึ้นเพียงเล็กน้อย เหมือนเขารับรู้ เหมือนเขาพอใจ ภายในกล่องไม้ที่เขาเคยหวงแหน หวีสนิมเครอายังคงนอนนิ่ง แต่ใต้หวีนั้นปอยผมใหม่เพิ่งถูกวางไว้ ผมยาว หยักศก และยังอุ่นอยู่เล็กน้อย ในความเงียบ มีเสียงไม้ดังแอด จากบันได เสียงฝีเท้าเบาๆเดินขึ้นมา ใครบางคนกำลังมองหาลุงบุญมี ลูกชายที่เพิ่งกลับมาเยี่ยมบ้านหลังหลายปี เขาถือกระเป๋าเดินขึ้นมาอย่างระมัดระวัง พ่อ อยู่ไหนครับ ไม่มีเสียงตอบรับ แต่เสียงหวีที่ลากผ่านเส้นผมดังขึ้นแทน แผ่ว ช้า ตรงมาจากห้องใต้หลังคา เขาเปิดประตูขึ้นไป กลิ่นอับชื้นแต่จมูกทันที ภาพเบื้องหน้าทำให้เขาชะงักนิ่ง ตุ๊กตาหลายสิบตัวนั่งเรียงกันเป็นระเบียบ ทุกตัวหันหน้ามาทางเขา รวมถึงตัวสุดท้าย ที่หน้าเหมือนพ่อเขา เหมือนจนหน้าขนลุก พ่อ เสียงเขาสั่น ก่อนที่หลอดไฟเพดานจะกระพริบที และดับลงในทันที ในความมืดมิด มีเพียงเสียงเดียวที่ยังคงอยู่ เสียงหวีที่ลากผ่านเส้นผม อย่างไม่รู้จบ ความเงียบแน่นขนาดกดทับทุกลมหายใจ ชายหนุ่มยืนนิ่งในความมืด ดวงตาปรับแสงช้าๆแต่ยังไม่ทันเห็นชัด เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นรอบตัว เขาหันซ้ายขวา รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหว เร็ว และเงียบเกินกว่าจะเป็นสัตว์ทั่วไป แสงไฟกระพริบขึ้นอีกครั้ง วูบเดียวสั้นๆ แต่เพียงพอให้เห็นเงาดำรูปร่างคนตัวเล็ก พวกมัน ล้อมเขาไว้หมดแล้ว เขาถอยหลังก้าวพลาดสะดุดอะไรบางอย่าง ล้มลงกระแทกพื้น เสียงไม้ลั่นดังกึกพร้อมฝุ่นที่ฟุ้งกระจาย เมื่อเขาเงยหน้า สิ่งที่เขาสะดุดคือขาตุ๊กตาตัวหนึ่ง มันล้มตะแคงดวงตาแก้วจ้องเขาไม่กระพริบ ในแสงไฟที่กระพริบอีกครั้ง เขาเห็นชัดว่า ตุ๊กตาตัวนั้นมีตาสองสี สีเดียวกับดวงตาแม่ของเขา แม่ เสียงเขาแทบไม่ออกจากลำคอ ตุ๊กตาค่อยๆขยับศีรษะ และในความเงียบ มันพยักหน้าเบาๆ เสียงหัวเราะเด็กๆดังขึ้นรอบตัว ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียง แต่เป็นเงาร่างเล็กๆที่เริ่มเดินเข้ามาใกล้ มือเล็กเย็นเฉียบแตะต้นคอเขา อีกคู่แตะหลังมือ อีกคู่ดึงชายเสื้อเขาไว้ไม่ให้ลุกหนี เขาร้องเรียกชื่อพ่อเสียงดัง เสียงที่เต็มไปด้วยความกลัว พ่อ อยู่ไหน ผมขอโทษที่หายไปนาน ผมกลับมาแล้ว ความเงียบตอบกลับมา ก่อนจะมีเสียงหนึ่งดังขึ้น แผ่วเบา แต่ชัดเจน เสียงลุงบุญมี ลูกก็จะไม่ต้องไปไหนอีกแล้ว ไฟในห้องสว่างวาบครั้งสุดท้าย ทุกตุ๊กตายืนขึ้นพร้อมกัน รวมถึงตุ๊กตาหน้าตาเหมือนเขาเอง ที่นั่งรออยู่แล้วบนชั้นไม้แถวล่างสุด ชายหนุ่มเบิกตากว้าง เขามองตุ๊กตาตัวนั้น มันสวมเสื้อเชิ้ตสีเดียวกับเขา รอยปริที่ข้อมือดูเหมือนเส้นเลือด เขาหันซ้ายจะวิ่งหนี แต่มือเล็กๆหลายคู่คว้าขาเขาไว้แน่น เล็บแข็งและเย็นเฉียบจิกผ่านเนื้อ เขากรีดร้อง แต่เสียงของเขาถูกกลืนหาย เหมือนบ้านหลังนี้ไม่ยอมให้เสียงหลุดรอด ตุ๊กตาที่หน้าเหมือนเขาค่อยๆยกหัวขึ้น ริมฝีปากขยับ ออกเสียงเดียวกันกับเขา ช่วยด้วย เสียงนั้นดังก้องไปทั่วห้อง แม้ปากเขาจะหยุดร้องไปแล้ว เงาทะมึนเริ่มคลืบคลานลงจากผนัง เหมือนม่านควัน เย็นจัดจนกระดูกสั่น มันไหลเข้าปากเข้าตาเข้าหู แทรกเข้าสู่ร่างเขา ราวกับพยายามเขียนสิ่งใหม่ลงในตัวตน ดวงตาของเขาเริ่มเปลี่ยนสี ช้าๆ ทีละข้าง จากสีดำสนิท สู่ความวาวใสของดวงตาแก้ว หัวใจเต้นแรงครั้งสุดท้าย ก่อนจะเงียบลง ตุ๊กตาหน้าเหมือนเขา ขยับนิ้วทีละข้อ ยืดหลังขึ้นช้าๆ แล้วหันไปมองตุ๊กตาลุงบุญมีที่นั่งอยู่ข้างๆ ราวกับเข้าใจทุกอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้น ราวกับจำได้ว่า มันคือใคร บนชั้นไม้เรียงราย ตุ๊กตาทั้งหมด ยิ้ม ยิ้มพร้อมกันด้วยความพึงพอใจ ก่อนที่ไฟทั้งบ้านจะดับลงอีกครั้ง ทิ้งไว้เพียงเสียงหวี ที่ยังคงลากผ่านเส้นผม ในความมืด อย่างไม่มีวันสิ้นสุด เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนบ้านเดินผ่านหน้าบ้านไม้หลังเก่า แสงแดดอ่อนส่องกระทบหน้าต่างฝุ่นจับหนา บ้านยังคงเงียบ เหมือนที่เคยเป็น ไม่มีเสียงจากลุงบุญมี ไม่มีเสียงของลูกชาย แม้กระทั่งเสียงหวีก็เงียบหายไป แต่ถ้ามองให้ดี ผ่านหน้าต่างชั้นบน จะเห็นเงาร่างเล็กๆนั่งเรียงอยู่หลังม่าน ตุ๊กตาทั้งหมดยังคงอยู่ตรงนั้น นิ่งเงียบแต่ดวงตาแก้ว กลับหันจ้องมายังถนนด้านล่าง ใครที่เดินผ่านบ้านหลังนี้ ต่างรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง คล้ายมีสายตาจับต้อง คล้ายเสียงกระซิบที่ไม่อาจอธิบาย และในคืนเงียบงันคืนหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งหายตัวไปในละแวกนั้น ไม่มีใครพบร่องรอย มีเพียงตุ๊กตาตัวใหม่ที่ปรากฏอยู่หลังหน้าต่างห้องใต้หลังคา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน บ้านหลังนั้นก็ยังคงเปิดรับคนใหม่อยู่เสมอ ขอเพียงแค่ คุณมีเส้นผมสวยๆสักพอย และเสียงหัวใจที่ยังเต้นอยู่ แล้วบ้านหลังนั้นจะดูแลคุณ ตลอดไป